รายงานผลการปฏิบัติงานประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนายกี้ พรหมวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่งเปือย วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยเห็นจากกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนได้ดำเนินการ ดังนี้ โรงเรียนบ้านป่งเปือย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อนำข้อมูลและปัญหาไปสู่การกำหนดเป้าหมายและนโยบาย กลยุทธ์ ให้มีความสอดคล้องกับหน่วยงานต้นสังกัด การประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมประชุมประจำเดือน เพื่อรับนโยบายและแนวทางการดำเนินงานจากหน่วยงานต้นสังกัด ได้ดำเนินการนิเทศกำกับติดตามกิจกรรมการเรียนการสอน เสนอแนะ แก้ปัญหา และเป็นการให้กำลังใจส่งเสริมสนับสนุน ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนการสอน มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะกับความรู้ความสามารถของผู้เรียน ตามความต้องการและความจำเป็นของผู้เรียน กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาดต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมทักษะชีวิต และกิจกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา มีการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน ดำเนินการคัดกรองผู้เรียน ศึกษาวิเคราะห์และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ดำเนินการแก้ปัญหาโดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย มีการมอบทุนการศึกษาจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ.
มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ ภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียน เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะภาษาไทย ตามโครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับกลุ่มเครือข่าย ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สอง กิจกรรมการอ่านจับใจความสำคัญโดยใช้เทคนิคบันไดหกขั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สาม กิจกรรมแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และได้เป็นตัวแทนของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาไตรมิตรนวพัฒน์ เข้าร่วมแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ได้รับรางวัลชมเชย โรงเรียนบ้านป่งเปือยขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติรับชมวิดีทัศน์ รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการโรงเรียนในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ